สวัสดีครับนายสุเทพประภาใส เป็น คนดูแลตลาดนัดโคกระบืออำเภอศรีขอรภูมิ หน้าประตูนะครับครับก็ ขอบคุณครับ พ่อค้า ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นคนซื้อคนขายครับ พ่อค้าต่าง จังหวัดก็มาซื้อเยอะเหมือนกันครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรี เพชรบุรีแล้วก็อุทัยธานี จากภาคเหนือพิษณุโลกก็มา ต่างจังหวัดใกล้ๆแถวนี้ก็มีพวกเขาที่อยู่อุบลราชธานีศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์กันทลมก็พากันมาอุดหนุนตลาดนัดเรา ตลาดนัดอำเภอศรีขอรภูมินั้นบริการ ด้วยไมตรีจิต ไม่ว่าจะสะดวกสบายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่พักร่ม ให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำอะไรก็บางทีเราก็บริการ เราจะทำการเปิดทุกวันพฤหัส เข้าได้ตั้งแต่เวลา ตีห้าเป็นต้นไป จนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
ชั่งกิโล
สี่สี่มักโลเลย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยสิบสี่
สองร้อยสิบสี่อ่า สองร้อยสิบสี่ นี่ครับ สองร้อยสิบสี่กิโลนะครับเปิด เก้าพัน นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูวัวนะครับ วัวตัวเมียนะครับผม อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ สองร้อยสิบสี่โลครับกำลังชั่งเลย เปิดไว้ เก้าพัน นะครับ ลองคำนวณดูครับ อ่า
สวัสดีครับผมนายชุติมาสุขแนวหรือว่านายห้อยอ้วนครับ
อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ตะแบงเป็น
ตะแบงเป็น
หมู่สิบสามตำบลจรพัฒน์ครับผม
วันนี้เอามากี่ตัวครับ
หกตัวครับ
หกตัวมีตัวไหนบ้างครับ
มีตัวนี้แล้วก็ส่งไปแล้วส่งไปแล้วอีกสี่ตัวห้าตัว
ครับผม
ห้าตัวขาย
ส่งไปแล้วห้าตัวเหลือหนึ่งตัว ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดราคาเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ครับแต่มีแต่คนให้หกพันครับยังครับมัน มันหลักไม่ถึงทุน
ครับผมขายไปแล้วห้าตัวเป็นไงครับ
ก็เสมอตัวหมดเลย
เสมอตัวหมดเลย
ครับ
<laughs> วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงครับวันนี้
ก็ยังเหมือนเดิมเลยครับ
ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับผมเออหาซื้อวัวตามบ้านยากไหม
ยาก
ยากอยู่เนาะ
ครับ
ว่าราคามันต่ำเนาะ
ครับมัน
หาซื้อยากเหมือนกัน
ลงมันมันไม่ขึ้นสักที
ครับอยากให้วัวราคาขึ้นไหม
ยากยาก
ถ้าราคาขึ้นมันขายง่ายกว่าเดิมไหม
ขายง่ายกว่าเดิม
ครับผม
ซื้อก็ง่ายด้วย
ซื้อก็ง่ายด้วย
ชาวบ้านก็ได้ตังค์เพิ่มอีกครับ
ครับผมชาวบ้านก็ได้ตังค์เพิ่มอีก
ครับ
เวลาเราซื้อก็สบายใจด้วยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้นี่ครับผม เออฝั่งนี้นี่อยู่กันเต็มเลยนะครับผมนี่นี่ก็ หอยโก้หอยเทพนะครับผมนี่สุดยอดครับผมนี่
วันนี้วันนี้ผมซื้อวัวมา
ครับ
เจ้าของก็มาด้วย
เจ้าของมาด้วยใช่ไหม
คนที่ผมไม่ซื้อ
ครับ
เขาก็มาด้วย
ครับผม
ไม่มีคนถาม
อยู่ไหนครับอยู่นู่นบอก
ว่ามันไม่มีคนถามเลย
อืม
อยู่นะสองตัวไปเลย
ครับผมอยู่ไหนอะ
เจ้าของเจ้าของเขาก็เดินมาสอดดูว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่ผมไปเบิ้งรอบตรงนี้ใครถามงัวเจ้าเลย
<laughs>
เจ้าของยังไง
ไหนอยู่ไหนไกลไหม
อันนี้เราจะพังเลย
ไป
เจ้าของก็มาคนซื้อก็มาจะไปดู
อ๋อนี่ครับผมหอยโก้ สี่ จี นะครับหมดแล้วบอกหอยโก้
นี่ครับ มาซื้อครับวันนี้มาซื้อ
มาซื้อใช่ไหม
ครับ ซื้อเข้าสต็อก
เจ๊เจ๊นั่นมือ
หาร้อยอยู่ไหนครับหอยโก้
จะพาไปดู
วัวสาวครับ
คน
วัวสาว
ขายก็มา
ครับ
โอ้
แม่แยกลูกสดๆหน่อยครับ
มีออเดอร์บอกด้วยว่าไงครับ
มีออเดอร์ครับมีออเดอร์
ซื้อก็เอามาขายดูดิว่าผมจะขายเท่าไหร่
อ๋อมีออเดอร์นะครับผม นี่
วัวสาว
นี่
ขอถามหน่อยว่าหอยโก้ไปส่งที่ไหนออเดอร์ครับ
ให้เห็น
ไกลครับซาเชิงเทราครับ
โอ้ฉะเชิงเทราเลย
ครับ
อ๋อที่บอกว่าโพสต์หาวัวใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ครับผมหาวัวไทยวัวอะไรอย่างงี้บอกครับ
วัวสีไหนก็ได้ครับแม่สาว
โอ้แม่สาวเขาเอาไปทำอะไรครับขอถามหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ส่งครับ
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม อืม
ตามออเดอร์ครับแม่แยกลูก แม่สาว
ครับ แม่สาว
ไม่เกินเจ็ดพันครับ
ไม่เกินเจ็ดพันโอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
นี่เดี๋ยวตามหอยเทพไปครับผม
ไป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 
นี่ข้อวัวตะเทพนะครับผมติดตามทาง
ครับผม
เฟซบุ๊ก ได้เลย
เดี๋ยวจะพาไปดูแบบ
นี่
ซื้อ ซื้อมาเท่าไหร่แล้ว เอาแบบตรงๆเลยไหมจะ
เอาตรงๆเลยครับ
แบบเอาวันนี้เอาแบบ
นี่ครับผมอยู่กับ
ว่าซื้อมาจากใคร
คอกวัวตะเทพแล้วครับผม
แล้วเอามาขายได้เท่าไหร่
อ่า
เออนี่ให้เบิ่งเลย
ให้เบิ้งเลย
แบบตรงๆเลยแบบไม่ต้องปิดวันนี้วันนี้ไม่ต้องปิดเพราะขาดทุน
ครับผม วันนี้ <laughs> นี่
ถ้าได้กำไรเราค่อยปิด
วันนี้ให้เป็นพิธีกรรับเชิญพิเศษนะครับวันนี้
เบิ่งให้เบิ่ง
นี่
เบิ่งว่า ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาจากใคร
ฝากช่องทางติดตามไว้หน่อย
ตามกฎของวัดเหตุ
คอกวัวตะเทพใน เฟซบุ๊ก
ครับ
นี่
แต่ว่า ค่อยค่อย ค่อยดันชอบดัน มันก็เลย
<laughs> คอยชอบดันใช่ไหมอันนี้คือเรื่องจริง
ก็สงสารเขาไง
ครับ
เพราะสงสารเขาบัดตอนลุกลุกมากเขามีใครซอยขาดได้บน
อืม
ขาดอยู่ที่ด้วย
ครับผม เดี๋ยวตะเทพแกซื้อวัวดันจริงครับ อ่า
เธอบึงอะไรวะคนเจ้าของไปใส่
หาเจ้าของด้วยนะครับ
เจ้าของเดิน
วันนี้คือมากับเจ้าของ
เจ้าของเดินมาอยู่ บอกขายได้ไหมพี่
ตะเทพไม่ใช่ว่าเจอเคสแบบนี้บ่อยไม่ใช่บอกว่าเจ้าของมาด้วยหรือว่าเจ้าของฝากมาขายอะไรประมาณเนี้ย
เจอบ่อย
เจอบ่อยใช่ไหม
ก็ทำไปให้เขาให้เขารู้นะว่า
ให้เขารู้เลย
เออว่ามัน
แกจริงใจจริงครับครับผมอ่า
ขายเมื่อไหร่ ก็เลยเอาตรงๆไปเลยนะ
เอาตรงๆไปเลย <laughs> อยากรู้พามาดูเอง
ครับ
โอ้นี่ครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้ กินยางมาอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวเดินตามตะเทพไป ยางมาอยู่
คอยซื้อ ถ้าลองตัวละหมื่นคอยซื้อตัวละแปดพัน
โอ้ครับ
เอามาบ่มีใครถามสักนี่สองตัวนึง
อืม สองตัวนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครถามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับตะเทพ
จะเปิดจังไดล่ะ
จักจะเปิดจังไหน
จะให้ไปเบิ่ง
ให้ไปเบิ่ง ตัวเท่าไหร่เนี่ยตะเทพเอามาขายในตลาดอ่ะ
ก็ห้องตัวละหมื่นผมไปซื้อมาตัวละ
ห้องตัวละหมื่น
ผมซื้อมาตัวละแปด
ซื้อมาตัวละแปดพัน
ว่ามีใครถาม
ผมมีคนถามเลย ผมมีคนถามเลย
เจ้าของก็มา เจ้าของมา นู่นจะเขาอยู่นู่นนู่นนู่นซื้อมาจาก ซื้อมาจากเขาก็กะว่ามันได้กำไรแต่ผมมาซื้อมันบ่ได้
ครับผม
เหมือน
เขามาให้เท่าไหร่ตาเทพตัวนี้มาให้ยัง
ก็เปิดสองหมื่น
เปิดสองหมื่นสองตัวนี้สองหมื่นตัวละหมื่น
อืมก็ เพื่อให้เขาต่อเขาก็บอกมีใครต่อ
ครับผม ยังไม่มีคนต่อเลยครับผมอันนี้เป็นแม่แยกลูกมาทั้งสองเลยใช่ไหม
อันนี้มันที่ของ
ตัวนี้น่าจะท้องใช่ไหมตาเทพ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นวัวท้องนะครับผมส่วนฝั่งโน้นแยกลูกมา
แม่น
แมนอ่าลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกลูกที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับผมอ่า เห็นตาเทพบอกว่า ปีที่แล้วตาเทพขายวัวให้เขาไปอย่างเช่นว่าช่วงราคาดีๆเนาะพอปีนี้เขามาวิ่งให้เราซื้อคืนใช่ไหมเอามาขายให้
ตั้งแต่ ซื้อไปตอนนั้น ท้องเนาะสองปีที่แล้วซื้อ วัวท้องขายไปห้าหมื่น
อืมมันพลิกมาเลยช่วงนี้
ห้าหมื่นกว่า ห้าหมื่นกว่าแล้วตอนนี้ เขาได้ลูกตัวนึง
ครับ
แล้วนี่ลูกที่สองพ่อแม่เขาขายกลับมาขึ้น
ครับ
เขาห้อง เขาห้องยี่สิบห้า
ห้องยี่สิบห้า
ค่อยก็บหาร
ครับอืม
พออาทิตย์มาบอกยี่สิบสองค่อยก็บหาร
อืม
อาทิตย์มาสามอาทิตย์ก็จะได้ซื้อกัน
โอ้
จนเหลือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้โห
ไปก็เอาซื้อ ซื้อมาก็ก็ยังอยู่
ครับผม
ก็ยังบอกซื้อได้ถือกันศูนย์หกห้าสองสี่ศูนย์
ศูนย์หกห้า สองสี่ศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยวัวก็สวยอยู่นะครับผมเนี่ย อ้วนๆอยู่สมบูรณ์อยู่นะครับ
ควายก็มีแต่บนควาย
ควายก็มีบ่ ควายอยู่ไหน อยู่ด้านหลังเลย
ไปเบิ่งเนี่ยบอกควายมันถือกว่าเก่าครับสามหมื่นกว่าวันนี้เหลือ
ไป
เหลือสองหมื่นกว่า
ควายมันถือเก่าๆอีกครับผม
ควายงาม
ครับ อ๋อควายงามเลย
มันสดนะมัน อาจจะมีควายแบบ ควายขาน้อยๆควายแถวบ้านเรียกควายสงี
ควายสงเง แถวบ้านใช่ไหม
แต่บ้านควายสงีก็ขาเล็บมันเล็บเป็ดขาเล็กๆนะ
ครับ
เยินๆน่ะ
อืม
อันนั้น
ตอนนี้อยู่ตลาดศรีขอรภูมินะครับผมลืมแจ้งเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคุณรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมแนะนำตัวช้าไปนิดหนึ่งอยู่กับตาเทพนะครับ นี่ครับ
มาเบิ่งควาย สดนี่ลูกแรกเลย
โอ้
เดี๋ยวมีใครหาไปเรียก
เปิดถ่ายนะครับตาเทพ
สองหมื่นสามพันหา
สองหมื่นสามพันโอ้จ่ายลูกดีอยู่ครับผม
ลูกคน ตัว
ลูกแข้งขาใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ
ลูกแรกเลย
โอ้ลูกแรกด้วยลูกตัวเมียนะครับผม
ร้อยสามสิบ
โอ้สวยอยู่สวยอยู่
เดี๋ยวดู
หางสวยผิวดี
นม
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตาเทพ
ดูเล็บ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเนาะ
ดูเล็บดูอย่างเล็บมัน
อันนี้เป็นลูกทับตัววะตาเทพ
อันนี้ก็ เขาว่าลูกทับตัวครับ
ลูกทับตัวใช่ไหม
ดูว่ามันให้ลูกสวยจนดู
ครับผมแต่ลูกงามครับ
อุ้ย
อืม กี่เดือนแล้วเนี่ย
สามเดือนสี่เดือน
สามเดือนสี่เดือนถือว่าตัวใหญ่นะครับ
ลูกลูกแรกได้นี่เจอเบิ่งฟันมัน
เปิดอยู่ที่
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามนะครับ
เบิ่งว่าโอ้ย
โอ้ สดจนเนาะตาเทพเนาะ
สดสดมากผมชอบ
ครับผมอืมน่าเลี้ยงมากเลยนะครับผม
ไปนอนน้ำจะเลย เอาเบิ่งเลย
นี่
สดตัวนี้สด
ครับ
ชอบมากเลย
เนี่ยตาเทพเป็นนายฮ้อยที่แบบตรงไปตรงมานะครับผม
ครับผม
อ่า
ไปมาคอยเก็บให้มันสวยนานตั้งแต่
มีนายฮ้อยที่ไหนนะครับผม รับวัวจากเขามาขายแล้วก็พาเจ้าของมาด้วยนะครับผมน้อยมาก อ่าน้อยจริง
เจ้าของเจ้าของมาเบิง เจ้าของมาเบิงนะเจ้าของไปไม่เป็นเลย
หรือว่าเจ้าของเนี่ย
บางทีเขาเขาคิดว่าเราได้กำไรเยอะผมว่าเอามาดูเลย
อ่า ครับ มาดูเลยใช่ไหม
ยังอยู่งัวเจ้ายังอยู่
<laughs> นี่
ขนาดซื้อได้ถือจน
ครับผม
จะหาว่าข่อยได้กำไรได้ยังหลายมันพอเห็นนี่
อืม อยากรู้มาดูเอง
มาเบิ่งเลยที่ของจะเจอเจ้าของเจ้าของก็บอกมันบ่ได้อีหลีบอกเออก็มันบ่ได้จะเบิ่งว่า
อืม นี่ครับ สองหมื่นสามนะครับ แม่สดมากลูกเดียวเลยนะครับผมลูกแรกด้วยนะครับอ่า
ฟันนะ
สวยครับผม นี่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 
จนเดี๋ยวจะเบิ่งฟันมันคู่เดียว
เดี๋ยวให้ดู
เออฟันมัน
เดี๋ยวให้ดูฟันนะครับ
นั่นน่ะคู่เดียว
อ่าฟันคู่เดียวนะครับ
คู่เดียว
ครับผม
จะเบิ่งว่าโอ้ยผิวดีอยู่
อืม ผิวดีลูกสวย นี่
น่าเลี้ยงน่าเกลียดมาก
น่าเลี้ยงครับผม อ่า ฝากเบอร์ติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับตาเทพ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
ครับควาย
ขอบคุณตาเทพมากครับผม
ครับอยู่ อ่าอำเภอศรีขอรภูมิ
ครับผมอ่า
บ้านกระโดด เอาเบิ้ง
ขอบคุณมากที่สละเวลาให้สัมภาษณ์นะครับผมขอบคุณครับ นะครับผมมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ เอ้นี่น่าจะเป็นคนซื้อวัวนะครับผม โอ้
โบนายุด
นี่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 
ยุดตายแล้ว
อันนี้มาหาซื้อวัวกันใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
บ้านด้วยกันนี่บ้านนี้บ้าน
ไม่
บ้านเดียวกัน
ตะเป้าเนี่ย
บ้านจานที่บ้านก็มีเยอะนะถ้า
มีกี่
อ่า
ใครอยากได้อะ
ตัวครับ
อืม
มีประมาณเกือบสามสิบ
อู้
รุ่นนี้แหละ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีเมียก็มีตัวเมียก็มีค่ะ
ครับผม
ก็
วันนี้เอามาขายด้วยไหมหรือว่าไง
วันนี้ไม่ได้มาขาย
มาหาซื้อ
อนุเอาไปส่งไม่ได้เพราะว่าตา
พอเห็น
จ้างรถเข้ามา
ลงลงมาจากรถก็เออแวะดูหน่อยหนึ่งน่ะ
เออ
ถูกใจก็จะเอาชอบชอบเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ ครับผมเป็นคนชอบเลี้ยงใช่ไหม
เออ
อ่าชอบมาก
อ๋อ
ป้านี่เปิดเท่าไหร่นี่
ตกลงแกเท่าไหร่ไม่รู้ยังยังเรื่องคุยเรื่องค่ารถ
หายตากับ พี่น้องก็ชาว
ยังคุยเรื่องค่ารถอยู่เลย
ได้กำไรนิด
ญาติพี่น้องเจอกันญาติพี่น้องเจอกัน
ตาตาเบอร์สิบสี่ต่อราคากันอยู่
สิบสี่ สิบสี่นะครับผมนี่เปิดไว้หมื่นสี่นะครับอ่าตัวผู้หนังย่นย่นครับ
เอาหมื่นสาม
แกจะเอาหมื่นสามใช่ไหมอืมครับอ่าบ้านใกล้กันละมั้งดูคุยสนิทกันจน
เออเป็นพี่น้องกันเลยเนี่ย ไล่ไปไล่มาเป็นพี่น้องกัน ไล่ไปไล่มาพี่น้องกันอีก
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ โอ้ดูท้ายนะครับ
คนตาเย็น
อ่านี่ครับ
ตาเย็นถูกดูแต่ว่าจะเอาหมื่นสามพัน
ตาจะเอาหมื่นสามพัน
เออเขาเขาให้
ฝั่งนี้จะซื้อเท่าไหร่
หมื่นหมื่นสอง
ให้หมื่นสอง
หมื่นสอง
เลยไม่ได้แต่ว่าเออยัง
ยังไม่ลงตัว
ยัง
ให้
แต่ญาติกันอยู่
สองพัน
เป็นญาติกันด้วย
เป็นญาติกัน
<laughs> นี่ครับ
ญาติกันก็ตากะแค่พอได้กำไรนิดๆหน่อยๆเนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
อืมครับผมใช่ไหม
การให้ลูกใช่ขายของก็ต้องได้กำไร
ครับอันนี้เรื่องจริงครับ
เออก็แล้วค่ารถค่ารถ
ใช่
ครับ
เขาต่างหากอีกเนาะ
อ่า
เออ
แล้วตกลงไหมหมื่นสอง
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ยัง
นี่ครับ
เลยว่าจะลดให้แกอีกสองร้อยเหลือ
แกเปิดไว้หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสองพัน
แกแกแกเปิดไว้หมื่นสี่
อืม
หมื่นสองพันแปดร้อย
แกเปิดไว้หมื่นสี่ หมื่นสองพันแปดร้อยนี่คือตกลงตามนี้
โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพูดผิด หมื่นหมื่นสองพัน ลด เออแปดเออแปดร้อยเลยเนาะเออแปดร้อยแหละลดให้สองร้อยอีกนะ
อ่า
เออ
ขอถามราคาหน่อยครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าถ้ายั่วมาเมินปรำเปื้อน
หนึ่งหมื่นห้าพันคู่แม่ลูก
อืม อืม
อันนี้ลูกกี่ตัวแล้ว
นี่เพิ่งจะลูกเดียวนี่แหละฮะ
ลูกแรกเลยใช่ไหมโอ้โหความสูงประมาณตั้ง
เออลูกแรก
ร้อยยี่สิบบวกเนาะ
อืม
ครับผมลูกแรกนะครับ
อืม
ลูกกี่เดือนแล้วครับ
ลูกเกือบถึงปีแล้วนี่
ลูกเกือบถึงปีแล้ว
อืม
แม่ผสมยัง
ยัง
ยังเนาะ
อืม
ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับหัวโล้นทั้งคู่นะครับนี่เพราะว่าแม่หัวโล้น นี่ ได้แม่มาเต็มๆ <laughs> นี่ครับ หนึ่งหมื่นห้านะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดูลูกเขานะครับ หมื่นห้าพันนะครับ นี่ครับผม แบตผมก็จะหมดแล้วนะครับ วันนี้วัวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่า หมื่นห้าพัน
ตัวนี้จะรุดเนี่ย
ตา
ฮะ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าหกเก้า
เจ็ดเก้าหกเก้า
อืม
คู่แม่ลูกเปิดไว้หมื่นห้า
อืม
ราคาดีไหมวันนี้
โอ้มันก็เสมอเสมอแหละเออ
เสมอเสมอเนาะ นะสไตล์คุณตาเสมอเสมอ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอไปดูตัวผู้หน่อย เดี๋ยวไปดูตัวผู้หน่อยครับผม ฝั่งนี้นะครับ นี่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 โอ้ ของใครเนาะนี่ โอ้สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับผม ตัวผู้นี่ของใครครับเสีย ไม่ใช่ไหม โอ้ไม่เจอเจ้าของนะครับผมนี่ บีฟมาสเตอร์ ตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับผมสองหมื่นหกถือว่าราคาดีไหมเสีย
ราคาดีครับ
ราคาดีเนาะ วัวใหญ่ราคาได้อยู่
ราคาได้อยู่ครับ
อืม แต่ถ้าวัวเล็กเป็นไงวัวเล็ก
เหมือนเดิมถูกเหมือนเดิม
วัวเล็กเหมือนเดิมครับผม
ราคาเล็ก เล็กราคาเล็ก
วัวเล็กราคาเล็ก
เล็กกว่าเดิม
<laughs> ครับ นี่ครับ โอ้สวยอยู่ครับตัวนี้ บีฟมาสเตอร์นะครับ ปิดไปที่สองหมื่นหกครับอ่าใช้ได้ ครับผม ในแม่ลูกไหนนี่บ่ แม่ลูกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย แม่ลูกนะครับผม หมื่นสามพันห้านะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ลูกแรกด้วย อ่าครับผม หมื่นสามพันห้านะครับ
จะได้เหมือนกัน
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ฝั่งนู้นลูกกี่ตัวแล้วครับ
ตัวนั้นลูกสองตัว
ฝั่งนี้ลูกสอง
ตัวนั้นจะแก่กว่าตัวนี้
ครับ ฝั่งนี้ลูกสองตัวนะครับ ราคาเท่ากันนะครับผมหมื่นสามพันห้าครับ นี่นี่นี่ ฝั่งนี้ลูกสวยครับผมนี่นี่ลูกตัวเมียนะครับ อ่านี่ครับผม ให้ดูฝั่งนี้ครับ
แต่พี่เหลือสองคนเลยวัวเลี้ยงอ่ะ
ครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับป๋า
ร้อยสามสิบครับสามสิบ
ร้อยสามสิบเดินไปนู่นแล้ว
ตัวนี้สามสิบต้นสามห้าได้อยู่
<laughs> ครับ ฝั่งนี้ร้อยสามสิบได้อยู่อ่าฝั่งนี้ลูกแรกนะครับผมหมื่นสามพันห้านะครับ โอเค ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสี่หนึ่งสามเก้า
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง สี่หนึ่งสามเก้า ศูนย์แปดศูนย์
ห้อยยุ่น
เจ็ดสองหนึ่ง สี่หนึ่งสามเก้า
ครับผม
โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ